สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเป็นกล้องวัดมุมดิจิตอลมือหนึ่งของทางร้านค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ Precision รุ่น ดี อี สอง ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัวกล้องกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะกำลังขยายอยู่ที่ สามสิบ เท่าค่ะ ระยะการมองเห็น สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร ระยะการมองเห็นภาพใกล้สุด ศูนย์จุดเก้า เมตรค่ะ ระบบอัตโนมัติบวกลบ สาม ลิปดาค่ะ การอ่านค่ามุมราบและมุมดิ่งนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่ง ฟิลิปดา ห้า ฟิลิปดา แล้วก็ สิบ ฟิลิปดานะคะ ในส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าการอ่านค่ามุมได้ค่ะ ส่วนค่าความถูกต้องในการอ่านค่ามุมบวกลบ เก้า ฟิลิปดาค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้แสดงการอ่านค่ามุมราบและมุมดิ่งได้ในหน้าจอเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับราคากล้องวัดมุมดิจิตอลตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับพร้อมขาตั้งกล้องหนึ่งตัวนะคะ สินค้าของเรารับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ฟรี calibrate สองครั้งใน หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้ค่ะ ร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะ ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไนน์ เก้า เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ